อืมพี่น้องแนวกินเที่ยงเฮาตำบักหุ่งแล้วก็แกงปลาแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย จะว่าบูดหรอบ่จังค่ะ อย่ากินเด้อ ซีมมันก่อน คันบูดกับบ่กิน กินนำกันเด้อปลาลุงเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน
ไปเลยพี่น้อง แล้วเข้ามาแล้วกิ๊ก
หลังจากกินเออเอาเก็บเก็บไว้เนี่ยหลังจากดำนาขึ้นมาปลาลุง กินข้าวกับตำบักหุ่งเด้อ แกมบุ๋มมาไหมลูก
กินรถยังบ่อยาก
ลากินแล้วบ่
เออเขากินแล้ว
อ้าวกินกับหยังอะไรงงเลย กินกับอะไร
กินกับปลาได้หมดเช้านี้
อยากกินว่างั้นนะ
เด็กยังบ่อยาก
บ่อยากเอามาเป็นตากล้องให้แม่ไว้
ไปกู
อืม
มา มาดีๆครับ
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อย่ำเที่ยงเที่ยงปลาลุงเลย แนวกินเฮาก็คือตำหงกี้ยับเข้ามาลูก ตำมะฮงแล้วก็
สบายดีป่าลุง
น้ำแกงปลาปลาลุงเอ้ย สิปลาหัวสิงไข่มาตำอีกเหรอกินบ่เฮ้ยไป บ่มีสม
น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล่องมีน้องแก้มบุ๋มปะลุง
ตักซอยพี่น้องอ่ะ
สบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุง
<laughs>
ลงเถื่องคลิป
บอกข้อว่าบอกว่า
สมคักเนาะแม่
อืม ยับมาใกล้ๆลูกยับมาใกล้ๆ
เนี่ยแม่เธอบูเอาหายเศร้าที่บ้า
น้องจักก็บ่เห็น ถอยมาแล้วเอามาแล้ว
ตัวหมอกหรือเปล่า
นะ สุดยอดเลยจ้าแซ่บ กินข้าวแล้วลูกโอกาสต่อเลย มากินของเฮาไปตาสิบ่มีเหือมีแห้ง อืม บ่อยากอ่ะ อย่าละปลาหัวสิงไข่มาเลย
ถ้าเคยต้องคายอ่ะ
ตำหัวสิงไข่กิน อ้าวคือวันนั้นน่ะ
จะมัดตัวเขาตีไปเลย สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วปลาลุงเลย ลงมาลกกะมัดกะแบบว่ากะห่างห่างเกิน แล้วก็หมัดใหญ่ด้วย <laughs> มาเริ่มเทิมเลยปลาลุงหมัดกะ เปิดโพ
แล้วแม่หมัดก็เอาตีก่อน แต่เพื่อนจะหมัดมาเอาตีสองอัน หมัดด้วย แต่เพื่อนจะหมัดนี้แม่ นี่ปลาลุงมัดกะ ลกเองปลาลุง
กะห่างปลาลูกเลย กะบ่อยาก กะห่างแต่ว่ามันเป็นกีบเฮาก็เลยเล็มเอา แบบนี้เลยนี่ อีกเมื่ออื่นแม่น้องแก้มบุ๋มกับสิลกกะอีก มาฮื้อนะจังสิได้ดำนี่ สิลกให้มันพอเบิดแต่ก็สิดำทีเดียวเลยปลาลุงเลย เฮากับผ้าเอาอยากไปดำหน้าซอยพ่อใหญ่จอย ยังตายแม่นี่ร้อย
บ่มีเลย
บ่มี พ่อใหญ่จอยว่า เฮ็ดจังได้คือบ่แลจักเถื่อได้ว่าซั่น อยากให้มันแลอยู่เด้อปลาลุงบ่ได้ด่างเลย เฮาก็บุกพอเฮา แต่ว่าก้านี่มาหาปลาลุงเบิ่งดูเลยว่าแม่เล่มนี่ เป็นแบบนี้แหละปลาลุงเอ้ย
นี่ปลาลุ
แต่พ่อให้พ่อหน้าก็ย้อนก้าบ่ก้าห่าง
ง กะกลางห่าง
เล็บเอา
นี
ย่านก้าบ่พอหน้า
่ ลุงเลยผู้ เป็นเดินอยู่ผู้
แม่น หน้าตานางแก้มบุ๋มค่ะหน้าตานางกิกิ มีแต่ขี้ตมปะลุง มีแต่ขี้ตมเลยปะต้องยิ้มดอกหน้านำดำเอง ทำแล้วปะลุงเอ้ยมัดก้าแล้วนี่ก็สิย่างอีกแล้วนี่ ย่างตามเคย มาไกลๆ เผื่อห้าเมื่อเนาะเนาะ เผื่อเมื่อฮอดแล้วก็เผื่อย่างมาฮอดอีกปะลุงเอ้ยแต่ละมื้อ อยากให้มันเละไวๆอยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่คันดำกับคันโลกาได้ก็สิไปบอกคนมาดำนำ คันพระเจ้าสิเละดำไห้ดำหน้านะปะลุงเอ้ย เพราะว่าไผก็ดำหน้าไผหน้ามันเนาะ หาคนยาก
หมูมันจะลูก เอาแบบนี้นะ บายดีพอลูก ตาพี่ลูกกัน
จ้าลกแต่มือค่ะ
ป้าพี่เพียง
หากมันยาวบ่ลูก บ่เอาบ่เอา
บอกพี่ที่หนู
หิวน้ำก็พอหิวน้ำปะลุงเผื่อสิได้สำนีกะห่างแห้ง ห่างกระเยงกระย่างเฮาเล็มเอา นี่ที่เนี่ยแต่แถวนี่ น้ำบ่มีมื้ออื่นสิได้เป่งน้ำลงมา เป่งน้ำลงมาก็สิเล็มลกเอา มันเบิด ได้กีบมัน ตอกสัน มัดง่ายปะลุงเอ้ย
อากาศเย็นปะลูก ป้าเธอสหามาดนี่น้องแก้มบุ๋ม
ปาลุงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋ม คลิปต่อไปสบายดี
สบายดีปะลุงบาย
<laughs> สิ สิเป็นเงาะป่าแล้วพี่น้องเลย ความดำนี่เห็นเงาะใหญ่
บาย